โอเคครับ เมื่อกี้ผมอัดไปรอบหนึ่งครับ พอกลับมาฟังปุ๊บมีเสียงพัดลมดังมาก เดี๋ยวมาอัดใหม่ ที่จะสอนคือมี Send Wall Status ก็คือหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เดิน เดินช่องหนึ่งเดินเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อ อ๋อ มีคอมพิวเตอร์ อยู่นี่ส่งสัญญาณ ว่าอยู่แถวอะไร คอลัมน์อะไร และ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ทิศของกำแพงเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาสอนว่าจะสอนเออใส่สี่ทิศของกำแพงเนี่ยใส่ยังไง โดยกำหนดว่าระยะซ้ายมือของ LiDAR bot LiDAR bot LiDAR LiDAR แล้วก็มีล้อสี่ล้อนี้ ก็คือระยะซ้ายมือว่ามีกำแพงหรือไม่มีกำแพงก็คือระยะนี้ ขวามือระยะนี้ ขวามือ ข้างหน้าระยะนี้ข้างหน้า ก็จะเก็บข้างหน้าอ่ะซ้ายมือข้างหน้าขวามือ เก็บ distance โดยทิศทิศ LiDAR เนี่ยคือศูนย์ทิศซ้ายคือ เก้าสิบ หมุนตามเข็มเนาะ อันนี้เท่าที่อ่านคู่มือมาแล้วก็ สอง อันนี้ ร้อยแปดสิบ อันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ เป็น left status ถ้าน้อยกว่าค่าค่าหนึ่งยกตัวอย่างในโจทย์เนี่ยเป็น สี่สิบ ก็เป็น wall น้อยกว่า สี่สิบ เป็น wall ก็คือระยะน้อยเป็นกำแพงระยะมากเป็นเซลล์ left status front status right status เข้า switch case เริ่มต้นมา ถ้า direction เท่ากับ ศูนย์ หุ่นมันชี้ตรง ก็จะส่ง row กับ column นี่คือ client publish ส่งเข้าไป row กับ column ส่งไป ทิศเหนือคือ front ของหุ่นยนต์ก็ใส่ front ทิศตะวันออกคือขวาของหุ่นยนต์ก็ใส่ e ทิศใต้มันคือข้างหลัง ข้างหลังเราไม่รู้ว่ามีกำแพงไหมก็ใส่ตัว u ไป u คือ unknown ต่อไปซ้ายของหุ่นยนต์ก็คือ left ก็ส่งค่า left ไป ในอีกเคสหนึ่งเก้าสิบ ก็ชี้อย่างนี้ก็คือทิศ north north คือซ้ายอ่ะ north คือซ้าย east คือ front right ขวามือคือทิศ south แล้วก็ข้างหลังทิศ U อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ก็จะสลับกันไปว่าแล้วแต่ทิศ แล้วแต่ทิศอย่างนี้ว่า เอ่อทิศกับ front ทิศทิศสี่ทิศ ทิศสี่ทิศ กับ หน้า ซ้าย ขวา มันสัมพันธ์กันยังไง สลับที่กันยังไง เพราะว่าตอนหุ่นมันหมุนอะทิศมันเปลี่ยนไงเอกคำว่าหน้า เราหันหน้าทิศเหนือเงี้ยแล้วเราไปเลี้ยวขวา หน้าเรามันก็อยู่ทิศตะวันออก เวลาส่งข้อมูลก็ต้องสลับที่ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ใส่ที่ไหน ก็จะใส่ตอน forward forward ก็คือตรงนี้ครับ ตอนเดินเสร็จแล้ว นี่คือ forward แล้วก็เดี๋ยวมอเตอร์ก็หมุนหมุน มอเตอร์ก็หมุนตามนี้เสร็จปุ๊บค่อย send wall status ขอบคุณครับ